ชุดเพชรปังมาก แล้วหนูจะแต่งเป็นหมอลำหญิงไหมเอาไหม ไม่เอาไหม เอานะ ไม่ก็หนูแต่งเฉยๆไงพี่ไปหาชุดให้แต่พี่ฟ้า fitting แต่เขาก็หล่อเลยไม่เขาไม่ก็ออกมาร้องปกติแต่ชุดครั้งเดียวในชีวิตหมายถึงว่าพี่ อันนั้นพี่ฟ้าไม่เกี่ยวกับเรา พี่ฟ้าแต่งแน่นอน confirm ไม่มีเลยดูดิไม่มีใครกระดิกเลยสักกระแดะหนึ่ง
เอาไม่ยังไม่ปักหมุด
ไม่กด บักแล้ว
อ๋อ
บักแล้วไงอุ้ย
แบตจะหมดแบตจะหมดแบตจะ
ไม่มีตังค์เติมแบตแล้วเอาทาย
ไหนบอกกลับบ้านกลับสิ
เร็วๆพฤหัสศุกร์เสาร์เจออิงฟ้าชาลอต และทุกๆคนรวมทั้งพิเศษ ฝากกระจายข่าวด้วยสอนรามน้ำเพชรวันเสาร์ สุลักษ์วันเสาร์ วันศุกร์ปรากฏการณ์ครั้งยิ่งใหญ่ <coughs> เสียเบิ้ม เสียงอีสาน พระเอกหมอลำ คนใหม่ แต่งชุดเพชรผู้ชายน่ารักสุด ส่วนวันพฤหัสซื้อหนึ่งแถมหนึ่งมีพี่ฝ้าย มีน้ำเพชรและมีใบเตย วันพฤหัสนะ กดลิงก์ข้างล่างหน่อยดิทุกคนที่รัก ทำไมอ่ะกดลิงก์ข้างล่างให้หน่อยไม่ได้เหรออุตส่าห์ให้ดูอย่างเงี้ยแล้วไม่ซื้อเลยเหรอ กดสิกดถ้ามีคนซื้อเยอะเดี๋ยวจัดให้ ให้ใส่ออกมาโชว์อย่างเดียวก็ได้ ว้าย นางเอกซีรีส์สวยเชียวมีคนบอก
หวานมาก สวย